สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ ฉันก็ไม่ใช่คนเด่นดังอะไร ก็อยากจะมีคลิปดีๆ คุณได้กดไลค์ก็ทำไป ทำไปทุกวันไม่เบื่อเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราได้เกียรติมีแขกรับเชิญนะคะ มาตัดผมค่ะ อ่า ก่อนจะไปดูตัดผมฝากกดติดตามกด อ่า ถูกใจ กดแชร์ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ อ่า นั่งซื่อๆนะคะ เอาทรงไหนคะลูกค้า เอาทรงไหนคะลูกค้า วันนี้เราเผื่อตอบน้ำนะคะพรมน้ำผมให้เปียกนะคะ วันนี้ว่าสิไปเก็บขยะซอยข้าเจ้าค่ะ เก็บขยะวันแม่นะคะ พรมน้ำให้เปียกมอดยอดเลยนะคะ <laughs> รู้สึกเปียกมอดยอดไหม พรมน้ำให้เปียกมอดยอดนะคะ ดูสิคะว่าแสกผมด้านไหนนะคะ น่าจะเป็นฝั่งกันนี้นะคะ ก็ แหวกแหวกแหวกผมไปกระเบิม อ่า เสร็จแล้วกลับบ้านได้ <laughs> เสร็จแล้วกลับบ้านได้นะคะ โอเค เริ่มกระบวนการตัดเลยค่ะ กรรไกรค่ะ กรรไกรนะคะ เราใช้กรรไกรค่ะ ก็สนีบนะคะ
อืมดินอืมดูใจหน่อยหน่อย
คิดฮอดรักพี่
เดี๋ยวเอาไว้ใส่ เราเอาไว้ใส่อะ ได้บ่วะ
แล้วเราเปิดเพลงแล้วเราก็ลืมสนแล้ว เอาสั่นลายประจ้าคุณลูกค้า อืม
อืมสั่งพวก
อืมอย่ามาว่าสั่นโลดสั่นนั่งไห้ไม่ได้เลย
แน่ใจนะ
มันมันนี่แหละ เราลืมส่งลง
เราไม่ตัวสวยแม่บ่
รักข้ามฟากฟ้า
มันทำในตัวเรียนสวย อืม
ฮะ
เลยเจี๊ยบตัวจับ
รักเอ่ยสื่อภาษาสวรรค์ นะคะ หยุดก่อนนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งหนักเลยอืม กินข้าวเช้าแล้วมั้ง
เห็นแล้ว
เรียบร้อยดี
อืม
แซ่บปะ กินกับหยัง
แม่ปิ้งงัว
ปิ้งอ่ะเนื้องัวหรือหมู
หน่อยงัว
เอามาแต่ใส่
เลยละ โอ้ยละมันตุ่มมันน้ำตรง
มันทอน
อืม
อืม แซ่บเป็นยังวะเนาะ
ปิ้งไหนในไปโรงเรียน
อืม อ๋อคือว่าปิ้งเห็นแต่ไหนจิ้มบ่กินซั่นบ่
จิ้มมันเลยอื่นใจอื่นบ่ ช่วงไหนมันแดงมันมันแดง
อืม
จิ้มมากปิ้งงัวปิ้งดังเลยจริง
อืม
ปิ้งงัวไหนแดงน่ะมัน
อืม อันนี้เป็นการซอยผมนะคะ ซอยผมให้ เป็นผมซอยค่ะทรงเดิมนะคะ
เดินโซ่จับอืมโซ่โซ่จับว่าแดงเอาไปจิ้มไว้อ้วง
ผู้เฒ่าเราเสมอเอ้
อืม
ยสมัยหัวชาติ
ตัวจ้ายังยังว่าทำในตัวน้ำมันไปหนึ่งไฟใหม่ตัว
มันคืออะไร
ตัวก็ฟังมันตรงแบบตรง
ใครของใครเหรอของใครเหรอ
อืมตัวอืมตัวจีกับตัวอืม
อืม
อืมแม่ตัวอืมได้ไว้ตัวไหนแล้วได้ไว้แบบตัว
ในวิ
เอาอันที่ได้ถ้าเอาที่ได้เอาได้น่ะมันบ่ได้ก็สร้างหัวมันตัว
มันเดี๋ยวบ่นำนะบ่เปื่อยบ่เปื่อยคือฝาดเรา มันตู้ ตู้ตัวนี้ไปตัดหน้าตัวพวกนี้
อืม
ตู้ตัวนะ
ผู้ใดก็
จับบ่ตั้งแน่บ่จะจับมาหน่อยใจ
ผู้ใด
ต้องเรียนวิทย์ตัดหน้าน่ะ หน้าน่ะหนูออกไปออกใจตอนตัวตัว
อืม บ่ไปเฮ็ดแนวกินซั่นบ่
เดี๋ยวใจ
จักแล้ว เพิ่นเฮ็ดกันอยู่ไสซั่น
เออตัวไหนจะอืม มือว่างไหมบ่ไอ้เฮ้
คือเมื่อกี้มันมีด้านพุ่งด้านข้างด้วยนะนะก็
เอ๊ะจริงแต่ว่ามัน
อืม
แต่หน้าเลย
อืม อืม
ห่วงว่าเต ห่วงว่าเต โอเคบุรี อืมต้มกาแฟไว้ยังไม่ได้กิน
<laughs> จริงไหม
มาเหมียวมาเหมียวฉันชงกาแฟไว้ยังไม่ได้กินเลยเหรอ ฉันชงกาแฟแล้วฉันยังไม่ได้กินเลยเหรอเย็นไปหมดแล้วมั้งเนี่ย โอ้ยเท่เลยอะสวยงาม อ๋อพี่ โอ้พี่โอริโอ แล้วนะคะทุกคน นี่นะคะ นี่ จะเป็นทรงแบบนี้นะคะ ข้างๆค่ะ แบบนี้นะคะ ข้างหลังค่ะ ข้างหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ อย่างนี้ค่ะ ข้างนี้นะคะ ชิงนะคะ เรียบร้อยค่ะ ทรงนี้นะคะกิ๊บเก๋บุเรก้านะคะ ขอบคุณนางแบบสวยๆนะคะมะเหมียวค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะต้องลาทุกคนไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ อืมค่ะนางแบบแสนสวยนะคะ ขอบคุณนางแบบนะคะ วันนี้มาแบบแอปเบลนะคะ ค่ะยังไงก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เอ้าที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ตัดผมทรงนี้คำนางต้องลาทุกคนไปก่อนนะคะบ๊ายบายนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ